เฮ็ดมือนำลูก เฮ็ดมือนำ อ่ะ ยกพร้อม ยกพร้อมเร็ว ยกพร้อม <laughs> อันนี้พ่อกับลูกพากันรื้อต้นคริสต์มาสจ้ะพี่น้อง เก็บของคริสต์มาสใส่ลังเก็บไว้ เพราะว่าตอนนี้หมดเทศกาลวันคริสต์มาสแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เลยต้องพากันเก็บของใส่ลัง
Imens.
Hallo, gratulerer med dagen.
Ja, det er en dag for tidlig. Det er gærent på Facebook. Det er i morgen den 9. jeg har, ja, vet du.
Ja, men det er jo slik forsøk, da, vet vi vet det er den 9., men du har
มีพี่น้อง เมื่อคืนหิมะตกแฮง พายุหิมะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่จ้ะ สาวแหล่ก็สิได้ย่างตากลุยหิมะไปโรงเรียนล่ะจ้ะ นี่ฮอยพี่เนยย่าง <laughs> เพราะว่าบ่สามารถเอารถออกได้แล้วจ้ะ ต้องท่าให้รถไถ เขาเจ้ามาไถหิมะออกก่อนเนาะ ค่อยสิเอารถได้ ถึงจะขับรถออกไปได้ ถ้าซั่นรถจะติดจ้ะ เพราะว่าจ้างเขาเจ้าเป็นรายปีเนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังสิมาไถละ เพิ่นกำลังไถ พอดีเลยจ้ะพี่น้อง บ่ได้ย่างตากหิมะไปโรงเรียนละ ไม่ได้เดินตาก ไม่ได้เดินลุยหิมะไปโรงเรียนแล้ว เพราะว่ารถไถมาไถพอดีจ้ะ แต่ว่าก็สิไปสายอยู่ 5 นาที 10 นาทีก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ เพราะว่าครูเพิ่นก็เข้าใจอยู่ว่าเมื่อคืนนี้แล้วก็เมื่อวานนี้ พายุหิมะลงแฮง กราบสวัสดีจ้าทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ เลิกโรงเรียนแล้วจ้ะพี่น้อง เลิกเที่ยงเนาะ เพราะว่าเรียนวันละ 3 ชั่วโมง สวัสดีครับ แล้วก็มื้อนี้นะจ้ะพี่น้อง สาวแหล่มีเรื่องจะมาเว้าให้พี่น้องฟังเรื่องดีๆ สวัสดิการที่นอร์เวย์เนาะพี่น้อง <laughs> สาวแหล่เรียนเนาะจ้ะพี่น้อง เขาจะมีทุนให้เฮากู้เงินเนาะจ้ะพี่น้อง เขาจะมีเงินให้เรากู้ยืมโดยที่ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเฮาเรียนจบมีงานเฮ็ด เฮาค่อยสิได้ใช้เงินคืนเนาะ เขาถึงจะหักเอาจากรายได้ของเรา แต่ถ้าเกิดว่าเฮามีลูกเนาะพี่น้อง เรามีลูก คือจั่งสาวแหล่จั่งซี้ สมมุติเคสของสาวแหล่เด้อจ้ะพี่น้อง สาวแหล่มีลูกสามคนเนาะพี่น้อง เรียนอยู่นี่ แล้วก็เขาจะมีข้อแม้ให้ว่า ถ้าเกิดว่า <coughs> เรากู้ยืมไม่เยอะเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขาจะมีให้แสนโครนขึ้นไป หรือว่าคันเฮาบ่ระบุจำนวนเงิน ครูเขาก็จะเซิร์ชให้เฮาเองว่าเราสามารถกู้ได้เท่าไหร่จั่งซี้นะ คันเฮาบ่บอกจำนวนเงิน พอสาวแหล่ให้ครูเซิร์ชให้เนาะ เพราะว่าสาวแหล่ก็ได้เรียน samfunnsfag พวกกัน อีหยังจั่งซี้นะ พวกกฎหมายในนอร์เวย์ พวกสวัสดิการในนอร์เวย์จั่งซี้ สาวแหล่ก็ได้เรียนคร่าวๆ อยู่ สาวแหล่ก็เลยลองให้พ่อน้องเอน่าเซิร์ชให้ พอลาวเซิร์ชให้แล้ว สาวแหล่ก็เลยได้ไปบอกครูว่า ให้ครูเซิร์ชกู้เงินให้แหน่ คือภาษานอร์เวย์เขาสิเอิ้นว่า Lånekassa คือว่าเงินโรงเรียน เงินในห้องเรียนอีหยังซี้นะ Lånekassa บัดทีนี้เขาก็เลยให้สาวแหล่กู้ในจำนวนเงิน 54,000 โครน เราไม่ต้องใช้คืนเนาะพี่น้อง ย้ำนะจ๊ะ โดยที่เราไม่ต้องใช้คืน แต่ถ้าเกิดว่าเราบ่ไปเรียนตามกำหนด เราไม่ไปเรียน เขาก็สิเอาเงินคืน หรือว่าในช่วงที่ว่าเวลาที่เราไปเรียนนั้น เราไปทำงาน หรือว่าในช่วงที่เฮาเรียนอยู่ แล้วเฮาไปฝึกงาน หรือว่าอีหยังซี้ เขาก็สิบ่ให้เฮาฟรี เขาก็จะคิดเงินคืน แต่ถ้าเกิดว่าเฮาเรียนอย่างเดียว โดยที่บ่ต้องไปฝึกงาน จนกว่าเฮาจะเรียนจบ คือเราก็ได้เงินก้อนนั้นฟรีเลย แล้วก็เขาก็จะบ่ได้ให้เฮาเป็นก้อนนะจ๊ะพี่น้อง เขาจะไม่ได้ให้เราเป็นก้อน เดือนแรกเขาจะให้เฮาหลายอยู่ คือ 21,000 โครน เขาจะให้เฮา 5 เดือน หลังจากนั้นเขาก็จะให้เทื่อละ 8,000 โครนเนาะจ้ะพี่น้อง อยู่ในนั้นเขาจะมีบอกว่าเงินเป็นเงินช่วยเหลือจ้ะพี่น้อง ช่วยเหลือคุณแม่ที่ยังไม่ได้ทำงาน ที่มีลูกเล็กเนาะพี่น้อง
และอยู่ในช่วงกำลังเรียน
แล้วก็จะมีเงิน เขาเอิ้นว่าอีหยังบุพี่น้อง สาวแหล่ก็จำบ่ได้เนาะ <laughs> คือสวัสดิการดีคักจ้ะพี่น้อง โดยที่ไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะนักเรียนรุ่นพี่เนยจั่งซี้ บ่แม่นว่าสิเฉพาะพวกพี่เนยรุ่นเด็กน้อยกู้เงินได้ เฮาแม่ลูกอ่อนหรือว่าบ่แม่นแม่ลูกอ่อนก็สามารถกู้ได้คือกันจ้ะพี่น้อง คันผู้ใดอยู่นอร์เวย์บางท่านเพิ่นก็อาจจะรู้เนาะ ว่าเงินส่วนนี้เป็นเงินอีหยัง เป็นเงิน Lånekassa Lånekassa แล้วก็ บ่แม่นว่าเฮาสิได้เลยเด้จ้ะพี่น้อง คือว่า หลังจากที่เราให้ครู søke ให้ ให้ครู ยื่นเรื่องให้ เพิ่นก็สิ ให้ครูนั่น ส่งเอกสารไปให้เพิ่นอีกเทื่อนึง นั่นก็คือเอกสารให้ทางโรงเรียนยืนยันว่าเราเริ่มไปเรียนจริงไหม แล้วเราเริ่มไปเรียนตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ สมมติว่าสาวแหล่ไปเรียนตั้งแต่วันที่ 2 เนาะพี่น้อง ไปเรียนวันที่ 2 สาวแหล่ก็สิให้ครูส่งเอกสารไปให้ ทาง เขาเอิ้นว่าทาง Lånekassa คือจั่งมื้อนี้ล่ะ สาวแหล่ได้ไปโรงเรียนเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้ไป หิมะตกหนัก สาวแหล่ก็เลยไปมื้อนี้ แล้วก็ให้ครู ยื่นเอกสารให้ว่าสาวแหล่ได้ไปเรียนตั้งแต่วันที่ 2 แล้ว ได้ไปเรียนตั้งแต่วันที่ 2 แล้ว แล้วก็รายละเอียดนำเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่า ทางที่เฮายืมเงินกู้เงินที่เพิ่นเอาเงินให้เฮานะ เขาก็อยากรู้รายละเอียดคือกันว่า 1 อาทิตย์เราไปเรียน กี่วัน วันละกี่ชั่วโมงเนาะ ครูเขาก็ได้ยื่นเอกสารส่งไปให้ ทาง ออฟฟิศเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เพิ่นก็เลยส่งอีเมลมาว่า ประมาณวันที่ 16 เรายื่นเรื่องเสร็จแล้ววันนี้ แล้วเขาก็จะส่งอีเมลมาว่าวันที่ 16 เราก็ เขาถึงจะ จ่ายเงินเนาะพี่น้อง เขาค่อยสิโอนเงินให้เฮา แล้วก็สาวแหล่ก็ต้องขอโทษหลายๆ ด้วยจ้ะ สำหรับท่านที่สาวแหล่ทันได้โอนเงินคืนให้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าสาวแหล่กู้เงินได้เกิน <laughs> เพราะว่าหยังติ เพราะว่าเงินค่า YouTube สาวแหล่ก็ได้ทยอยโอนคืนลูกค้า FC หลายท่านแล้ว บัดนี้เงินมันบ่พอจ้ะพี่น้อง เงินมันไม่พอเนาะ สาวแหล่ก็เลยต้อง ได้ยื่นเรื่อง กู้เงิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สาวแหล่ก็สิเก็บไว้เป็น ไว้ซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านเนาะพี่น้อง แล้วก็เอาไว้ถ้าใช้จ่ายเลี้ยงลูกอยู่นี่ เอาไว้ใช้จ่ายล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิเก็บเงิน ซื้อตั๋วกลับไทยนำ เอ้า เอ้า <laughs> บักหล่าใกล้ 11 เดือนแล้วบ่ เดี๋ยวไปส่องเบิ่งเอลิน่ากับพ่อเล่นหิมะข้างนอกจ้ะพี่น้อง ได้ยินจั่งซี้ก็ชื่นใจแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าเงินเก็บบ่มีแล้วพี่น้อง เว้าซื่อๆ ซะ เว้าหลอนๆ ซะ <laughs> เอ้า อ้าว สาวแหล่ เว้าตรงๆ เลยจ้ะพี่น้อง อ้าวแต่ว่าคันว่านั่น เอาเงินบ่มีแต่สิเฮ็ดจั่งใดสิได้บวชได้อิหยังบ่คือว่าความหมายของสาวแหล่นั่นก็คือว่าเงินที่อยู่ในนอร์เวย์ สาวแหล่บ่มีแล้วจ้ะพี่น้องคือเกลี้ยงบัญชีแล้ว ตั้งแต่สาวแหล่ เคยเว้าให้พี่น้องฟังแล้วจ้ะว่าสาวแหล่เก็บเงินที่ประเทศนอร์เวย์น่ะเพื่อจะซื้อตั๋วเครื่องบินแต่ว่าเฮาก็ไปเสียเรื่องเห็ดแล้วก็ ค่าใช้จ่ายอิหยังแหน่หลายสิ่งหลายอย่างเนาะแต่ เงินที่ จะบวช ให้ลูกชายกับน้องชายน่ะสาวแหล่มีอยู่เพราะว่าเป็นเงินค่าเห็ดที่ ลูกค้า FC โอนมาให้สาวแหล่ชื่อพิมรพัฒน์อุปชัยแหละจ้ะพี่น้อง เขาก็ยังเงินก็ยังอยู่ในบัญชีไทยอยู่ ก็จะเป็นเงินก้อนนั่นแหละจ้ะที่ สาวแหล่เก็บไว้ <laughs> เก็บไว้แต่บวช ลูกชายกับน้องชายเนาะพี่น้อง คันว่าบ่มีมันก็บ่แม่นเนาะคือความหมายคือว่าเงินเก็บในบัญชีไทยมีอยู่เพราะว่าเราไม่มีแอป MyMo เราไม่มีแอปโอนเงิน ออกเนาะพี่น้องเงินเข้าได้อย่างเดียวแต่ว่าบ่สามารถโอนออกได้จังซี่นะมันก็เลยดีอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าจะได้เป็นเงินเก็บของเราด้วยเนาะเวลาเรากลับบ้านไปเราจะได้มีเงินบวชให้ลูกชายกับน้องชายแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ท่านไหนที่สั่งเห็ดกับสาวแหล่นะคะท่านจะได้บุญแท้แน่นอน 100% เพราะว่าเงินที่ท่าน สั่งเห็ดนั้นสาวแหล่สิเอาไปเฮ็ดบุญบวช ท่านก็สิได้บุญรับบุญนำจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปจอบเบิ่งเอนากับพ่อเล่นหิมะจ้ะ พ่อบ่ได้เล่นนำลูกนะพ่อตักหิมะมองขยะออกใช่ละเอลินา
Mamma?
เออ
Vil ha kake?
อิหยังก่อ
Vil ha kake?
ขอกแก ทักทัก สวัสดีค่ะสวยๆกันสวัสดีค่ะ
Vil ha kake?
หน้าเล่นยัง เล่นหิมะ ไปแม่ไปเบิ่งน้องกันลูก เอ้า <laughs> ไปเล่นอุ้ยหนาว บ่หนาวบ่
Must do this now because they come tomorrow morning for empty.
อย่า แซ่บบ่ลูก แซ่บปะ เพื่อนเต้นบ่ลูกติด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  เลี้ยงลูกคนละคนจ้ะพี่น้องสาวแหล่เบิ่งน้องอันเนียสในบ้าน ส่วนพ่อน้องเอลินาเบิ่งเอลินาอยู่ข้างนอก อ่ะเต้นดูลูก ติ๊ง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  ติ๊งติ๊ง ติ๊ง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  เหือะบ่เอาเหือะก็เหือะจ้ะนะ เฮ็ดมือสินะแม่อันเนส อันเนส อย่าไปเบิ่งใกล้เลยลูกถอยออกมาอีกแล้ว ถอยออกมาอีก เฮ็ดมือสินะ ถอยออก เฮ็ดมือนำลูก เฮ็ดมือนำ อ่ะโยกพร้อมโยกพร้อมเร็ว โยกพร้อม <laughs> ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายแม่ลูก บ๊ายบาย